สวัสดีแฟนเพจและผู้ติดตามทาง YouTube Channel นะคะ สวนครีมโอ Cream-O Garden นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิว สั่งซื้อต้นไม้ออนไลน์นะคะ วันนี้เป็นต้นทศกัณฐ์นะคะ ทศกัณฐ์ต้นเล็กนะคะ ซี เอฟ มาในราคา สามพันห้าร้อย บาท รวมค่าขนส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ด้านไหนเอ่ย จากรูปที่ ซี เอฟ มาก็เป็นต้นเล็กๆนะคะ นุ้ยก็ไม่คิดว่าจะเป็นกล่องใหญ่ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าต้นจริงเขาจะต้นใหญ่ขนาดไหนนะคะ ดูพร้อมกันเลย แต่ที่ได้เห็นคือต้นเล็กๆเองนะ แต่ว่าเขาห่อมาแบบกล่องใหญ่มากโอ้ย ก็ต้นเล็กๆแหละนะ แต่ว่าเขาน่าจะหาอะไรดามมาให้เนาะนี่นะคะ บอนสีที่มีชื่อว่าทศกัณฐ์ค่ะ ซื้อมาจากเพจเพจหนึ่งนะคะ ซี เอฟ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันต่อนะคะ ห่อมาสักกล่องใหญ่กล่องโต ดูต้นนิดเดียวเอง ก็ไม่ได้ว่านะ แต่แบบว่า เห็นกล่องแล้วตกใจ โอเคค่ะ นี่คือบอนสีทศกัณฐ์นะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ ซื้อมาในราคา สามพันห้าร้อย บาท รวมค่าส่งนะคะ ติดตามการเจริญเติบโตของน้องได้ที่ช่องนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ